บังหน้าบังเลย อืม เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนนะ ข้าวนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติสุขจงเกิดกับทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ เอ่อตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดสงขลานะฮะซึ่งเป็นบ้านของผมเองนะฮะช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่ มาเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็พาไปชมบรรยากาศบ้านเมืองปัตตานีฮะว่าน่าอยู่ขนาดไหน ไปเลย <laughs> ไปตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านสเต๊ะเมืองปัตตานีเป็นร้านชื่อดังของของที่นี่นะ
เป็นร้านเก่าแก่
ชื่อร้าน ร้านเก่าแก่ชื่อร้านสีเมืองสเต๊ะปัตตานีไปเดี๋ยวเราไปลงไปกินสเต๊ะกันเลย
ไปก้ม
สเต๊ะเนื้อจ้ะ
เรามาถึงแล้วนะ
เนื้อ
ใช่ไหมเรามาถึงแล้วใช่ไหม
ใช่เขาบอกร้านนี้อร่อยสุด
ใช่
ใส่จานนะ
ใส่จานครับดูหน้าแม่ค้าก็รู้แล้วอร่อยไม่อร่อย
แม่ค้าแม่ค้าไม่ได้แม่ค้าไม่ได้ทำแม่ค้าทำทำในครัว แม่ค้าเช้าเช้าเปิดปลา ตอบจานเลย
จานอะไร จานละกี่ไม้จ้ะ
กินมาก
อ๋อไม้เล็กๆเราต้องเอาเพิ่มอีกอยู่แล้ว
ต้องเพิ่มแน่นอน โอเค
โอ้โห
แล้วเอาน้ำอะไรคะ
เอาเอามีแฟนต้าเอาเป๊ปซี่ก็ได้จ้ะเป๊ปซี่แล้วก็น้ำแข็งเปล่าสองครับ
น้ำมันเลยให้ไปได้นะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนนะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
บอกตรง
อร่อยมากจริง
เสิร์ฟยอมมีแล้วนะถือนะ
ๆ
ๆขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็นไว้แกล้มเนาะ
อันนี้อาจารย์ไง อันนี้คือข้าวนะ
ข้าวที่กินพร้อมกับสเต็ก
เขาแข็งเขาหุงให้มันอันนี้นี่ให้มันแฉะใช่ไหมแล้วก็ตักใส่เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะอันนี้
นาซิ
นาซิ
นาซิก็คือข้าวนะคะ
อืมลองกินมั้ง ป่ะ ไปลองร้านอื่นก่อน
มา
อะไรวะจ่ายตังค์ก่อน
อ่ายี่สิบไม้ อ่านี่ร้อนๆเลยนะแน่นอน อันนี้เขาเรียกข้าวอะไรคะ
ข้าวอัดค่ะ
ข้าวอัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันก็คือข้าวสวยธรรมดา
ข้าวสวยธรรมดา บางคนก็เรียกว่าข้าวพับมั่งอะไร
อ่า อ้าว
อ๋อมีชาน้ำมีชาดำเย็นไหมครับ ชาดำเย็นที่หนึ่งครับ
มาเรามาลอง
ได้มาแล้วครับเนี่ยร้านเนี่ยบางว่า
นี
บางเคยมากินร้านเนี้ยอร่อยมากเลย
่ บังหน้าบังเลย ไหนลองชิมดูก่อน
บางชิมก่อน อือหือ เอาตรงๆนะ ร้านนู้นก็อร่อยนะ
อือฮึ
แต่ร้านนี้อร่อยกว่า
มันมันแล้วแต่คนชอบเนาะ
<laughs> อืม
มันแล้วแต่คนชอบนะ
ไอ้บางชอบร้านนี้
มันแล้วแต่คนชอบ อีกคำหนึ่ง
ให้บางเหรอ
ไม่ใช่ อืม ตอนนี้กินจน
ไม่ได้แนะนำเมนูอื่นนะ <laughs> มากินสเต็กโดยเฉพาะ
<laughs> จะบอกว่า ท่านผู้ชมดู ไม้นะคะ อันนี้คือ ของเมีย BangJord แค่นี้นะครับ อันไหนของ BangJord ครับ
หันกล้องไปทางอื่นก่อนกินไม่ถนัดจะกินแบบให้มันอร่อย
อร่อยเลยค่ะ เอาเลย เพื่อเขาจะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆนะ เผื่อใครมาแถวปัตตานีก็จะได้กิน สู้ๆ เดี๋ยวหลังจากกินเราจะไปไหนต่อ
ไปดูมัสยิดตือเต๊ะกัน เฮ้ยมัสยิดกลางปัตตานี
ซีดกลางก่อนเนาะ
มีสมญานามว่า ทัชมาฮาลปะหรือว่าทัชมาฮาลนี่ของมัสยิดกลางหาดใหญ่ปะ
ไม่ใช่
ไปดูกันก่อนเดี๋ยวจะได้บอกว่าคืออะไร <laughs> ขอกินก่อนเนาะ
ครับ เหลือแค่นี้เลย เฮ้
ถึงเลย โอ้
โอ้ยตอนนี้เรา
ยหลังจากที่มุสลิมอย่างเราพาไปเที่ยวชมวัดชมปราสาท
ใช่ตอนนี้เราก็
หลายที่ตอนนี้มาดูสถานที่ของของเราบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ มัสยิดกลางปัตตานีนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบล
ใช่
อาเนาะรูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีถ้าใกล้ๆสถานที่ที่ที่เราได้กินสเต๊ะลงไปเมื่อกี้นี่เองนะครับไปเดี๋ยวพาไปชม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ อยู่บริเวณรอบๆเนาะ มันไม่ได้ไกลมาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเอ่อสถาปัตยกรรมของของมุสลิมแล้วกันครับ นี่คือมัสยิดกลาง ปัตตานีมัสยิดประจำจังหวัดนะ ผมเกิดมาสี่สิบปี ผมมานี่เป็นครั้งที่สองหลังจากครั้งแรกที่ตอนสมัยที่ผมอยู่ ปัตตานีอยู่ที่ตำบลจบังติกอนะฮะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่สงขลาแล้วก็ไม่ได้มาเยือนสถานที่นี้อีกเลย กลับมาอีกทีรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับแล้วก็ เป็นสถาปัตยกรรมของเอ่อมุสลิม เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยจริงๆแต่ตอนนี้ ผมถ่ายได้แค่ด้านนอกนะครับไม่อยากจะเข้าไปด้านในเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการทำละหมาดของพี่น้องชาวมุสลิมเลยครับ อีกอย่างผมอายด้วยผมไม่ได้เข้าไปละหมาดเขารู้สึก เป็นคนไม่ดียังไงไม่รู้เป็นมุสลิมแต่มายืนถ่ายเล่นอยู่อย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมสถานที่ต่อไป อาจจะเป็นมัสยิดครูเซะแล้วก็ มีตำนานที่ เป็นเรื่องเศร้ามากสำหรับมัสยิดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ ได้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่มัสยิด
หรือเซ็
ครูเซะ คือมอกาเซะเมื่อกี้ป้ายเขาเขียนมันแปลว่าอะไรนะ
ขอบคุณ
โอ้โห หน้านี่เก่งภาษายาวีเหมือนกันนะ
ใครก็บอกมาอีกทีนึง
มัสยิดครูเซะนี่มีเอ่อมีประวัตินะ น่ารู้ประวัติไหม
ประวัติว่า
เดี๋ยวบางจะเล่าประวัติจะพาไปดูก่อน เดินไปด้วยบางจะเล่าประวัติไปด้วยนะ
โอเค
เออมัสยิดเอ่อครูเซะนี่เกิดจากเอ่อ เหตุการณ์ตั้งนานมาแล้วนะ มีพ่อค้าชาวจีน ได้ล่องเรือค้าขายมาจากชาวจีนมาขึ้นมา ตั้งเทียบท่าที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็มาได้ แล้วก็มาได้เอ่อผู้หญิง เอ่อมามามีภรรยาเป็นสาวปัตตานีที่นี่แหละก็แล้วก็มาเข้ารับอิสลามเข้ารับอิสลาม
อือฮึ อือฮึ
แต่พอหลังจากที่แต่งงานกับผู้หญิงปัตตานีผู้หญิงอิสลามแล้วก็ตัวเองเข้ารับอิสลามแล้วไม่ได้กลับไปหาพ่อแม่ไม่ได้กลับไปที่เมืองจีนอีกเลย
อือฮึ
จนพ่อแม่ คิดถึงมากแล้วก็เลยส่งน้องสาวของพ่อค้าชาวจีนคนนี้นะฮะตามมาตามพี่ชายกลับบ้านไป แล้วก็ พอมาถึงน้องสาวเขาบอกว่าถ้าพี่ชายไม่กลับบ้านปฏิญาณกับพ่อแม่ปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าถ้าพี่ชายคนนี้ไม่กลับบ้านก็จะไม่กลับไปที่เมืองจีนเหมือนกันซึ่งน้องสาวของพ่อค้าชาวจีนคนนั้นก็มีชื่อว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนั่นเองนะหลังจากที่มาถึงปัตตานีแล้วพูดจายังไง พี่ชายเองก็ไม่กลับบ้านแล้วก็ไม่กลับไปหาพ่อแม่อีกทีเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็เลย สาปสาปแช่งมัสยิดแห่งนี้ไว้นะฮะว่าขอให้ไม่มีวันสร้างเสร็จเหตุผลที่ทำไมต้องสาปเพราะว่าพี่ชายของของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวได้สร้างมัสยิดให้ทุนสร้างมัสยิดแห่งนี้นี่เองนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับ แล้วก็ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็ตั้งอยู่ถัดไป อยู่ข้างหลังของมัสยิดรือเซะนั่นเองครับ นี่นะฮะนี่ก็คือฮวงซุยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ส่วนเสียงที่เราได้ยินก็คือมาจากเสียงมัสยิดตรงนี้ครับ เสียงมัสยิดเอ่อคุรุเซะนะฮะที่พี่ชายของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวได้สร้างไว้ ส่วนตรงนี้เรามาอยู่กันที่เอ่อ หลุมฝังศพเขาเรียกอะไรฮะผมไม่แน่ใจนะอาจจะเรียกฮวงฮวงซุยหรือฮวงจุ้ยนะครับ เป็นฮวงหลุมฝังศพของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวซึ่งเป็นน้องชายของพ่อค้าชาวจีนที่ผมเกริ่นไว้ครั้งแรกนะฮะ นั่นคือ หลังศาลาตรงนั้นก็คือมัสยิดรือเซะนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็คือ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ ที่ฮะตอนนี้ก็มีศาลแค่นี้ครับผม เป็นประวัติที่ เป็นเรื่องเศร้านะฮะฮวงซุยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวอ๋อเนี่ยครับ อันนี้ผมขออนุญาตออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับเพราะว่าภรรยาผมเจ็บขานะครับจะแวะหาหมอหมอก็เปิดตอน ห้าโมงเย็น เดี๋ยวเราไปพบกันอีกที่แล้วกันฮะ อากาศร้อนไหม
ได้อยู่
ไม่ร้อนนะเมื่อกี้มันเข้าไปนั่งในมัสยิดทำไมว่าสถาน
ร้อนแต่ว่า
ปฏิบัติธรรมสถานปฏิบัติศาสนกิจทำไมทุกที่ไม่ว่าหน้าฤดูไหนนะพอเข้าไปข้างในมันเย็นมากเลยนะ
ใช่ไหมมันมันจริงๆ
มันร่มรื่น
ใจมันเย็นด้วยอะเนาะ
อ่า ไปละหมาดเสร็จแล้วเดี๋ยวพาเมียไปหาหมอต่อ
<laughs> โอเคเนาะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าฮะก็อัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติสุขจงเกิดกับทุกคนบนโลกใบนี้ครับผม